พอกันชงปะนางค่ะ ทีมหลังบ้านน้องอุ๋งอิง เขาถ่ายกัน เราก็ถ่ายมั่ง
แค่ซ้อมก็ยังไม่ผ่านเลยอ่ะ
ลงคลิปแน่ลงคลิปแน่
โอ้ยจะเต้นท่าไหน
สวัสดีจ้าสวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะพ่อกันชัย
แค่ซ้อมก็ยังไม่ผ่านเลยน่ะเห็นไหม
จะเต้นท่าไหนอ่ะซ้อมเต้นอ่ะ
พ่อกันชัย เราจะมาดู
พูดอ่ะ
มหกรรม
น่าซ้อมเต้น
<laughs> ซ้อม ซ้อมเต้น <laughs> ซ้อมเต้น
เฮ้ยอิหยัง โอ้ยเต็มจอบ่
เรามาดูมหกรรม ซ้อมเต้น ของพ่ออาชิตะค่ะ
บางคอนว่อยมันก็บ่ผ่านหรือไหม บางคอนว่อยก็บ่ผ่านแล้ว
มาส่ง
โอ้ยโอ้ยบ่มีแฮง
คอนว่อยก็เอาตัวบอลอดใช่ไหม ฝั่งนี้เราก็จะเป็น
พ่ออาชิตะ จัดเต้นค่ะเมื่อแรงเนี่ย ไม่ไป นอนรีสอร์ทไม่ไปนอนที่พัก วันนี้จะนอน กลางเต็นท์หน้าบ้านลูกสาวนะคะ เมฆ อันนี้รถพ่อนนท์ค่ะ พ่อนนท์ก็มา พ่อเอกแม่น้อยไปกรุงไปไปกรุงเทพป่ะจ๊ะไปเมืองค่ะ ไปเมือง ไปศรีสะเกษค่ะ มึงบรรยากาศแต่ละ แต่ตกละแน่นอนทางฝนตกอยู่แล้วค่ะฝน มัน เล็กยังสิน้อยแท้ เบิ่งเบิ่ง เล็ก เสา เสาเต็นท์ อ่ะ อ่า มึงลมมึงลมมึงลม เอาบรรยากาศให้ดูค่ะ อีหลาก็ไป กับพ่อแม่นะคะ แม่ฮักก็ไปนะคะ ฟ้าเหลื่อมได้เนี่ยฟ้าเหลื่อม กับพ่อนนท์ค่ะพ่อนนท์ พ่อนนท์กับแม่บีนะคะ พ่อนนท์กับแม่บี บรรยากาศในวันวันหยุดค่ะ มื้อนี้ถือว่า อีหล่าได้หยุดได้พักอยู่บ้านเจ้าของค่ะ อยู่ไสก็บ่อุไม่อุ่นใจเท่าบ้านตัวเองค่ะ บ้านเจ้าของ
แต่นี่มันต้องดึงหน้าไปอีก
ฟ้าฮ้องมาแล้วค่ะ
เฮ็ด
ก็จะเห็นจากหลายๆช่องนะคะ แต่ช่องป้านางลงมาถ่ายทีหลังหมู่ประจำค่ะ
ตรงกลางนี่แหละ
เบิ่งซื่อว่ามันได้เรื่องบ่ได้เรื่องซะเดะว่าเป็นคือคิดบ่
บ่ได้
แต่ว่าอันนั้นน้อยว่าอันนี้ใหญ่
อันนี้บอกคนละเบอร์เดี๋ยวเขาต้องใส่รุ่นนี้
คันเชือกบ่ขาดมันบ่หลุด อันนี้มันก็สิขาดหมูมันสิขาด
ก็เลยเขาซ้อมเจ็ด
ซ้อมเต้น
ซ่อมเราก็เจ็บขึ้นเนาะดูว่ามันใช้งานได้จริงไหม
บ่าวอีสานค่ะบ่าวอีสานเนี่ยๆๆเจ้าของเชอรี่ค่ะเนี่ยเจ้าของเชอรี่ ลูกชายลูกชายเจ้าของเชอรี่นะคะ แต่วันนี้ไม่เห็นเชอรี่มานะ อาจจะเป็นอาจจะมาตอนช่วงป้านางไป
พอๆกันน่ะ
ไปธุระในเมืองหรือเปล่าจั่งซี้นะคะ อ่ะมาดูค่ะมาดู ช่างกลับไปแล้ว ถือโอกาสถ่ายรวมไปเลย งานจับเสียมนะคะ จับเสียม
แต่ว่ามันเป็นยาไหม
เอิ้นถูกหรือบ่ถูกก็
บ่ได้เป็นแบบตกจืดนะ
ขอโทษขออภัยค่ะ
เป็นแบบดัก
บ่แม่นช่างนะ ไม่ใช่ช่าง เอิ้น เอิ้นจั่งใดครับ <laughs> ให้อภัยกันค่ะ ค่ะมื้อนี้แม่น้อยกับพ่อเอกกับแม่ฮักกับอีหล่าไปเมืองค่ะ
เป็นข้างหน้าอย่างนี้วะ
มื้ออื่นมีงานไหว้ศาลขึ้นบ้านใหม่ให้พ่อใหญ่นนปู่ตานะคะ ให้ปู่ตาพ่อใหญ่น้องคู่เฮานะคะ เป็นที่เคารพสักการะบูชาของลูกหลาน แม่น้อยเพิ่นเฮ็ดเรือนใหม่ให้ปู่นะคะ ก็จะมีพิธียามมื้อเช้านะคะ แล้วก็รอติดตามดูจากหลายๆช่องนะคะ ที่ เอฟ ซี รอดู มีพิธี อยู่ฝั่งหนองคูค่ะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ เพิ่นว่าเพิ่นมาเป็นลูกหลานบ้านหนองคูนะคะ ก็อยากเฮ็ด พอมีกำลังที่สามารถทำได้ค่ะ <coughs> ที่เคารพสักการะบูชาของชาวบ้านค่ะ ชาวบ้านก็ปลื้มใจดีใจ ดีใจที่แม่น้อยมาเฮ็ดมาสร้างให้นะคะ ค่ะ ทุกคนก็ชื่นชมนะคะ ชื่นชม ค่ะ กดไลค์กดแชร์ช่องป้านางนำเด้อค่ะ ก็จะมีหลายช่องลงคลิปนะคะ ก็ทยอยดูดูวนไปนะคะ เบิ่งให้กำลังใจทีมหลังบ้านนำค่ะ ทีมหลังบ้านน้อยๆนี่ล่ะ บ่มีหยังไปแข่งเพิ่นดอก มีแต่ความเป็นหลังบ้าน มีแต่ทุกอย่างที่ถ่ายทอดให้ เอฟ ซี ได้ดูในแต่ละวันนะคะ รถพ่อนนท์ค่ะ รถพ่อนนท์เดี๋ยวไปเบิ่ง มีลาบเป็ดเด้อค่ะมื้อนี้ เมนู มีลาบเป็ดตกแล้วล่ะคะทางนั้นนะ ตกแน่นอน เสียงฟ้าคัก ถ้าบ่ตกก็แสดงว่าเต็นท์พอชิตะได้กางแน่นอนค่ะมื้อนี้
เสาล้มแล้วน่ะว่ามันล้มแฮง
ค่ะ พ้อกันใหม่คลิปหน้านะคะ เข้ามากดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วย เบิ่งจีนู่นจีนู่น จีนู่นกินมื้อคืนเนี่ย สองคืนสามคืน เหลือครึ่งหนึ่ง เจ้าของห้องว่า <laughs> ใบไม้เหลือน้อยแท้ เจ้าของห้องว่าใบไม้เหลือน้อยแท้ อีหลาวะ ค่ะ แต่ก็สวยไปอีกแบบนะเหลือแต่รังนกค่ะ พ้อกันใหม่คลิปหน้านะคะ สำหรับคลิปนี้ส่ำนี้ก่อน ขอบคุณ เอฟ ซี ที่เข้ามาใหม่ ให้กำลังใจด้วยค่ะ พ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ
โอ้ยไม่ชอบเลยฟ้าเลือก